ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอไทรงาม ขอรายงานการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน 2564 ดังนี้ วันที่ 1 เมษายน 2564 นายมงคลไพรชมพูนุช ผอ.กศน.อำเภอไทรงาม ดำเนินการจัดประชุมประจำเดือนบุคลากรภายในสถานศึกษา ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 2 เมษายน 2564 กศน.อำเภอไทรงาม จัดโครงการ 2 เมษายนวันรักการอ่าน เทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีกิจกรรมรถโมบายเคลื่อนที่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การประดิษฐ์ทุงใยแมงมุม และทรายโชว์จรวดน้ำ ณ หอประชุมเล็กที่ว่าการอำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร กศน.อำเภอไทรงาม ดำเนินการสอบปลายภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ในวันที่ 3 และ 4 เมษายน 2564 ณ สนามสอบโรงเรียนอนุบาลไทรงาม อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร วันจันทร์ที่ 19 เมษายน 2564 นายมงคลไพรชมพูนุช ผอ.กศน.อำเภอไทรงาม พร้อมด้วยนายสละบรรลือศักดิ์ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา และนางสาววัชรีด้วงบ้านยาง ครูกศน.อำเภอไทรงาม ได้ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานของนางสาวสุวรรณาผู้นวลงาม ตำแหน่งครูผู้ช่วยกศน.อำเภอไทรงาม ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร ช่วงบ่ายวันที่ 19 เมษายน 2564 นายมงคลไพรชมพูนุช พร้อมด้วยนางสาววัชรีด้วงบ้านยาง และนายสละบรรลือศักดิ์ ได้จัดพิธีสรงน้ำพระพุทธรูป เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทย ประจำปีพ.ศ. 2564 วันที่ 23 เมษายน 2564 นายมงคลไพรชมพูนุช ผอ.กศน.อำเภอไทรงาม พร้อมด้วยนางสาววัชรีด้วงบ้านยาง และนางสาวสุวรรณาผู้นวลงาม ได้ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงาน ไตรมาสที่ 1 และไตรมาสที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึง 31 มีนาคม 2564 ให้กับครูกศน.ตำบลจำนวน 8 คน และครูอาสาสมัครจำนวน 3 คน ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร